เรื่องที่คุณไม่เคยรู้เกี่ยวกับการทำประกันชีวิต ความหมายที่แท้จริงเกี่ยวกับการทำประกันชีวิตนั่นก็คือการเฉลี่ยภัยครับ เริ่มต้นจากกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่รวมตัวกันเพื่อเฉลี่ยภัยอันเนื่องมาจากการเสียชีวิต การสูญเสียอวัยวะหรือทุพพลภาพ เมื่อมีสมาชิกในกลุ่มประสบภัยดังกล่าวนะครับ ทุกคนในกลุ่มก็จะร่วมกันเฉลี่ยความรับผิดชอบ ต่อภัยที่เกิดขึ้นนะครับทำให้เป็นจุดเริ่มต้นของการใช้เงินก้อนเล็ก สร้างเงินก้อนใหญ่ครับ เปรียบเทียบกับเรื่องใกล้ตัวคนระดับรากหญ้าอย่างผมนะครับ ก็เปรียบได้กับการเล่นแชร์ไงล่ะครับ กติกาง่ายๆครับก็คือสมาชิกทุกคนเนี่ยร่วมกันนะครับ ส่งเงินเข้ามารวมไว้ในกองกลางนะครับ แล้วมีผู้ดูแลกองทุนนี้นะครับ เรียกว่าท้าวแชร์ครับ แต่พิเศษตรงที่ว่าคนที่จะได้รับสิทธิ์ในการเปียร์แชร์นะครับ จะต้องเป็นคนที่กำลังได้รับความลำบากนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ประสบอุบัติเหตุนะครับ หรือเจ็บป่วยนะครับ หรือว่าเสียชีวิตก่อนวัยอันควรครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ความมั่นใจข้อแรกเลยที่จะมั่นใจได้ว่าเงินของเรานั้นจะถูกดูแลเป็นอย่างดีนะครับ การเลือกท้าวแชร์นั้นเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ท้าวแชร์หรือคนที่ดูแลกองทุนของเราเนี่ยควรจะเป็นผู้ที่มีความมั่นคงและมีความเชื่อถือได้ มีเครดิต ความน่าเชื่อถือที่สูงนะครับ และดูความสมเหตุสมผลของจำนวนเงินที่เราจะลงในกองกลางนะครับว่ามากเกินไปหรือน้อยเกินไปหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดน้อยเกินไปนะครับ แสดงว่าเงินกองกลางเนี่ยเป็นกองเล็กนะครับ ถ้าเกิดมีเหตุพร้อมกัน มีคนเปียร์แชร์พร้อมกันก็คืออีกคนนึงเนี่ยเจ็บป่วยประสบอุบัติเหตุ อีกคนนึงเนี่ยนะครับเสียชีวิตนะครับ ลูกหลานต้องการเงินไปทำศพไปทำเป็นมรดกอะไรก็ตามเนี่ย ถ้าเกิดมีการเปียร์แชร์พร้อมกันหลายๆคนพร้อมกันเนี่ย เงินกองกลางนั้นจะเพียงพอสำหรับการจ่ายหรือเปล่าครับ ผมว่าเรื่องเงินเป็นเรื่องสำคัญนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเน้นถูกเน้นง่ายอย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่ work นะครับ ยกตัวอย่างอย่างการเล่นแชร์เนี่ยนะครับ เราก็ต้องเลือกกองแชร์ที่เจ้ามือเนี่ยเป็นคนที่น่าเชื่อถือไว้ใจได้นะครับ แล้วก็ผลประโยชน์นะครับของกองแชร์เนี่ยเหมาะสมคุ้มค่ากับการลงทุนจริงไหมครับ การทำประกันชีวิตก็เช่นเดียวกันนะครับ เราควรเลือกบริษัทที่มีความน่าเชื่อถือ มีความมั่นคงและไว้ใจได้นะครับ รวมถึงดูไปถึงกองทุนนะครับ ทรัพย์สินนะครับ เงินที่เขามีนะครับว่ามีเพียงพอนะครับ ต่อการที่จะชดใช้ให้กับเราไหมในวันที่เราต้องการใช้เงินที่เรานำมาฝากนะครับ แล้วก็เรื่องของความสมเหตุสมผลนะครับของเบี้ยนะครับว่าไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปนะครับ เราสามารถจ่ายได้นะครับ แล้วก็ได้รับผลตอบแทนที่เพียงพอต่อความต้องการในในตอนที่เราต้องการใช้นะครับ ก็อยากจะฝากไว้ครับเป็นเคล็ดลับหนึ่งในการ ที่ให้เพื่อนๆนั้นเลือกแบบประกันที่ตรงกับความต้องการของตัวเพื่อนๆเองนะครับและพบกับ Cool Bump ได้ใหม่ในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ